มาเด้อมาเด้อทอดแมงงอด มีตัวพี่ๆตัวแม่ไข่นะ โลหนึ่งแปดเก้าแสนพี่น้อง โลละล้าน ซื้อซีนงัวได้ประมาณเจ็ดแปดโลพู้นละ ก็เลยเอามาทอดกินลองเบิ่งเนาะนี่ก็แจ่ว แจ่วแปดฟุต โอ้ย แม่นบ่วะ แจ่วซีฟู้ด บ่ได้เล็ดบ่ได้เด็ดอันไล่เลยเนาะ ยังมีลายอยู่ จะบ่เป็นหยังเนาะมันตายเนาะ มันบ่ดันเนาะกินได้ แซ่บ ไผบ่ทันได้กินน่ะอย่าฟ้าวขายเด้อ คั่วกินลองเบิ่งก่อน แม่ไข่ก็มีเนาะมันมัน ตัวนี้แม่ไข่เนาะ มามามา ยังหลายยังหลาย ไปการในประมาณขีดหนึ่งเนี่ยเพิ่นแจ้งปรับแล้วราคาลงแล้วเด้อมัน ก็เลย ทอดกิน แซ่บเสยแซ่บเสย